ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทซินวัตเฮงนวัตกรรมนะครับที่มองเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือกองขยะพลาสติกเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าขยะพลาสติกนี้เราสามารถเอาไปรีไซเคิลเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงทดแทนได้ยังไงไปดูกันแล้วครับ จากขยะพลาสติกที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เราจะมาเข้าสู่ขบวนการที่จะเปลี่ยนขยะพลาสติกนี้ให้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงทดแทนในขั้นตอนแรกนี้นะครับ เราจะต้องนำขยะเข้าสู่เตาปฏิกรณ์ก่อน หลังจากที่เราให้อุณหภูมิความร้อนแล้ว ผลผลิตที่เราจะได้จากขบวนการมันก็คือน้ำมัน นี่ครับนี่คือน้ำมันที่เราได้จากการนำขยะพลาสติกมาแปรรูปซึ่งน้ำมันนี้เราจะต้องไปผ่านอีกหนึ่งขบวนการเพื่อที่จะแยกออกมาเป็นน้ำมันเบนซินและดีเซล หลังจากที่เราได้น้ำมันรวมหรือน้ำมันไพโรไลซิสแล้วตอนนี้เราก็จะนำน้ำมันดังกล่าวเนี่ยไปผ่านกระบวนการที่2ก็คือการแยกน้ำมันเป็นเบนซินและน้ำมันดีเซลซึ่งตอนนี้น้ำมันเริ่มออกแล้วเราไปดูตัวอย่างของน้ำมันเบนซินว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงมาเลย จะสังเกตว่าเห็นไหมครับว่าน้ำมันจะใสแจ๋วเลย แตกต่างจาก ที่เราเห็นน้ำมันไพโรไลซิสหรือน้ำมันรวม ตอนนี้ที่กำลังออกมานี่ก็คือเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ นี่คือน้ำมันเบนซินที่เราได้จากขบวนการนะครับและเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปดูว่าน้ำมันดีเซลที่ออกมาจะมีหน้าตาเป็นยังไง หลังจากที่เราได้น้ำมันเบนซินเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะมาดูว่าน้ำมันดีเซลออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงและเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะเอาไปสาธิตใช้กับเครื่องยนต์ให้ท่านเห็นนะครับ จะสังเกตว่าน้ำมันสีค่อนข้างจะเข้มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ